วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดน,นี้เฮาเห็นยังอยู่นาะขอเจริญสินเจริญพรทางออกต้นยนยมท้งลายยินดีตอนรับเขาสู่ซองธรรมะก่อนนอนมันนี้อาตมาก่อจะได้นำลักธรรมคำสั่งสอนของพระสมมาสมทธเจ้าเมื่อกล่าวสู่ออกต้นยนยมท้งลายได้สำหรับฟังก็เป็นเวลาโดนนานอนอันีตอาตมานั้นบ่ได้ออกสื่อในการที่เผยแผ่ธรรมะ เพราะวาตอนนี้ก็ยังศึกษาอยู่นะ,ะศึกษาพุทธศาสนาอยู่ที่ประเทศพาม่าก็กใช้เวลาอยู่3ปีออกตอนเน้อแมงหลายตอนนี้ก็เป็นปีสุดท้ายเนาะเป็นปีสุดท้ายที่กําลังศึกษาอยู่ปริญญาตรีปีสุดท้ายนั่นเองวันนี้อาตมาก็เลยก็อยากแบ่งปันึ่งความรูดที่ได้ศึกษามาแต่บ่รมินว่าอาตมาในเก่งแต่ย่างใดแต่ว่า คําสอนของบ,บุรีเจ้า่อตาตมานั้นได้ศึกษาและก็เห็วมามันเป็นประโยชน์นะแก่ออกตนยาณโยมด้วยแล้วเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้ศึกษาเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่จะได้ยินได้ฟังฉันก็เลยถือโอกาสนี้มากล่าวสู่ออกตนยาณโยมในประเทศลาวและทางในต่างประเทศมาสับพระฟังนํากันธรรมะที่จะมากล่าวในวันนี้ว่าด้วยสิ่งห้าอย่างที่มันมาเตือนเฮาแต่ว่าก็ยังเฮ็ดให้เราหนีู่บูักฟังเถอะ คือว่าเป็นสิ่งที่อเอิ้นว่าเฮหดุคนเฮานั้นบุฮหูจัด,ด้วยซ้าว่ามันจะเกิดขึ้นกับเฮาเมื่อใดก็เมื่อดังคาถาสั้นๆที่อาตมาได้กล่าวขึ้นในเบืองตน้นจะเป็นคําสอนของพระสมามสุริเจ้านั้นที่แปลเป็นภาษาลาวออกมาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปปัดนี้เฮาเห็ดอยังอยู่ในที่ก็คือมันมาเตือนว่าเฮานั้นเวลาทุกวันทุกวันนั้นมันผ่านไปแล้ว แล้วเฮาเนี่ยยังมัวประมาทอยู่ยังเฮ็ดยังอยู่เนาะหู้อยู่บ่ว่าตัวเองจะตายยามใดตอนใหอยู่ใสบ่ฮหู้ออกตอนเย็นทั้งหลายบอกหู้ฉะนั้น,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 นธรรมะในม้อนี้ก็เป็นสิ่งที่จะมาบอกให้เฮานั้นให้เฮานั้นบอกประมาทออกตอนเย็นทั้งหลายก็คือห้าอย่างที่เฮานั้นบหู้จักนั้นที่มันจะมาเกิดขึ้นกับเฮาใน,นเมื่อใด้อที่หนึ่งอที่หนึ่งนั่นคืออายุ ว่าอายุของเขาในศาสตร์นิเนี่ยเขาจะได้ยืนซ้ำใดได้สันซ้ำใดบ่ไม่มีผู้ใดหูศาสนาธารวมาเฮานั้นเห็นยอยู่ในตละลึอเขาขึ้นว่าเขาจะมีอายุยืนเป็นร้อยปีบอกตอนโยมทั้งหลายบ่เลยบ่เลยั้งจะมีอายุยืนตั้งหลายปีก็มีนนอยแท้ออกตอนโยมพระผู้มีพระเจ้าได้ตัดเอาไว้ว่าความตายมีซ่อนอในความเป็นผู้มีชีวิตอยู่นี่แหละฉะนั้นอย่าประมาทออกตอนยัโยมทั้งหลายอายุ ็นสิ่งที่บอมีพัยขดงหัวเขาจะได้ลายหรือได้น้อยซํำลายนั่นเองอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ก็คือโรคขาพญานว,ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยของเข่าหนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดตอนเขายังน้อยนี่มันจะเกิดขึ้นในตอนใดตอนเาขาวัยกลางคนมันจะเกินนนดขึ้นยามในยามใดและยามแถวเกลียแถวสลาแล้วมันก็จะเกิดขึ้นกับเขาตอนใดเมื่อมันเกิดขึ้นกับเขายามใดบางครั้งมันจะให้ชีวิตเขานี่ตายไปในศาตรนี้ าเครื่องมันก็เห็ดให้ชีวิตของเฮานี่ตับซูนไปในสาสตร์นี้เป็นอย่างจังว่าจังสันเพราะว่าตอนนี้เฮาเป็นคนทีโบมีโรคก,ก็จริงอยู่มีสุขภาพแข็งแรงก็จริงอยู่แต่วันใดวันหนึ่งในความมีโรคนั่นแหละจะตามมาฉะนั้นแต่ความมีโรคนั้นจะตามมากับเฮาไหนเมื่อใดก็บ่มีอยู่ผู้หดฮู้ออกตอนตรนกทั้งหลายถ้ามาเฮาจะเจ็บไข้เมื่อใดตอนนอนบอกตอนตื่นบอกตอนเ็ดเวิยบบกบ่ หรือตอนอยูสื่อสื่อสิจริงจิคอยเจ็บไข้ได้ปวด่วยบ่มีปัจหเห็นแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะเมื่อเกิดขึ้นกบเฮาแล้วก,วอก็อย่าควรประมาทเอาไปวเองไปบ่กควรประมาทมียูบอกคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคหนักแล้วอย่างใดอย,ย่างหนึ่งแล้วจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมจะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ดีจะมาเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองอยากเฮ็นนั่นได้ดีเป็นทานะาที่เป็นไปบ่ได้อยเอาตัวนองไเป็นทานะที่เป็นไปด่ได้ัฉะนั้นนี่แหละความบ่มีโรคนนัน เป็นลาอันประเสิกผู้เจ้าได้กลาว้ยอย่างนี้ความบ่มีโรคนั่นแหละเป็นลาบอย่างนี้แต่ทุกคนบ่สสมารถเรียงได้ว่าความมีโรคนั้นจะมาถึงกับเขาเมื่อใดน,นั่นเองข้อเพียงแต่เฮานั้นอยาได้ประมาณนั่นเองอ,อ,ตอัตโนมัติงท่าไข้อที่สมสิ่งที่มาเตือนให้เฮาน,นั้นบ่ฮู้จักนั่นคือเวลาว่าเวลาที่เขาจะตายจะจากโลกนี้ไปนั่นเขาจะตายยามใดมีู้ใดฮู้บอกตอนเศร้าบ่ตอนแรงบ่ตอนสวยบ่ โบมีพลอยหัวตอนยังงตอนกลางคืนบอกอย่างนี้ชันเวลาที่เขาจะตายนั้นบบมีพ้ใดหู้อีกด้วยชันเวลามันจึงผ่านไปผ่านไปผ่านไปอันขณะที่เวลามันผ่านไปผ่านไปนั้นมันเอาชีวิตเขาไปนําออกตอนยังไรเขาเคยถามตัวเองมั้ยบ่าเขาเคยถามตัวเองว่าตัวเองเนี่น่ะมีอายุปันใดใดอายุซ้าใดที่แท้แล้วเขาบ่ได้อายุซ้าใดเขาในเสียอายุซ้าใดเขาควรถามแบบนี้ เอาควรบอกแบบนี้ด้วยพอเวลามันผ่านไปตลอดมันเอาอายุห่าไปด้วยเหาเสียอายุก็เ่าไปด้วยฉันว่าหาอ่ออายุห้าสิบปีเขาก็เสียไปละห้าสิบปีในห้าสิบปีนี้ถ้าห่าบริหารทุคุณงามความดีอย่างไวแสดงว่าห้าสิบปีนั้นก็ให้ประโยชน์ฉงนั้นเป็นสิ่งเดเยวควรคิดออกตรอโยชนตรงไหนเวลาเนี่ยนะเป็นสิ่งที่มันผ่านไปแล้วผ่านไปเลยเป็นสิ่งที่บ่สามารถที่จะซื้อใดด้วยเงินให้มันกลับคืน เป็นสิ่งที่สบ,บอสามารถเอาขึ้นได้ท่านจะมีคําสุภาษ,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 ษิตบูหาไในกาไว้ว่าน้านี้บบเคยลอดหาป่าเวลาบบเคยลอดหาคน,นั่นเป็นสิ่งี่ียวควรคิดออกตอนอย่างทั้งหลายว่าเวลาจะตายนั้นกบ,บมีผูไดว้ว่าเขาจะตายเมื่อใดให้เข้าใจแบบนี้ข้อที่สี่ก็คือสถานที่ที่เขาจะตายนั้นบบมีผู้ใด้สำหรับสัตว์ผู้มีความลงเป็นธรรมาดาอย่างนี้บบหู้เลยว่าสถานที่เดกนั้นจะตายนั้นเขาจะตายอยู่ไสจงังได จะตายยูผู้บ่ยู่าบา่ยูเฮื่นบ่ยู่ประสาทบา่ยู่นาา้าบ่ยูบกบ่ตายด้วยการเกิดอุบัติเหตุบ่ยู่กลางถนนบ่บ่มีผ้ใดหู้นเลยออกตอนยังนงฉะนั้นสถานทีน่นี้บนเขาจะทิ้มห่างกายนี้ก็บ่มีผ้ใดและประการที่5ประการสุดท้ายก็คือห่างจากแต่เขาตายไปแล้วเขาจะไปเกิดในพบใหมไปเกิดในชาติใหม่สถานที่ใหม เฮากระโบวิภเนหงอาจจะไปเกิดตายจากความเป็นมนุษย์แล้วจะไปเกิดเป็นมนุษย์อีกั้งบ่กระบหงตายแล้วจะไปเกิดเป็นว์เดฉานบ่เป็นเปรตบ่เป็นเทวดาบ่อยู่ในนรกบ่กระโโบไปภเนหนะสำหรับสัตว์ผู้ยังมีความหลงเป็นธรรมดาเนี่ยฉะนั้นสิ่งห้าอย่างนี้เฮาบหงโดยแท้จริงออกแต่ยังไงเมื่อเฮาโบหูแล้วเฮาก็บโคบคลประมาทในชีวิตเฮาบุคลประมาทในชีวิตเพราะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวไว้ว่าชีวิตที่ได้เหตุณงามความดีเพียงมื้อหนึ่งขึ้นเดียวยังประเสริฐกว่าชีวิตที่มีอายุอยู่ต่างร้อยปีแต่บ่ได้มีโอกาสเดคุณงามความดีเป็นชีวิตที่มัวประมาทอยู่แสดงว่าชีวิตที่มีอายุเพียงมื้อหนึ่งขึ้นเดียวนี่ยังประเสริฐกว่ายังประเสริฐกว่าเอาตัอย่หนึงลยังประเสริฐกว่าฉะนั้นสิ่งห้าอย่างนี้เป็นสิ่งที่เราบุู้จักอยู่แล้วอายุบู้จักวพาเฮานี่จะมีอายุยืนสั่ได โรคขาพญ,ญาตบ่หัวจะเกิดขึ้นกับเขาตอนไหน,นกาละเวลาที่มันจะพรักชีวิตเขาไปก็บ่งสถานที่ที่เขาจะทิ้มห้างกายนี่ก็บุ่และก็พบใหม่ศาสตร์ใหม่สถานที่ใหม่หลังจากเขาตายไปแล้วจะไปเกิดบนใดอีกก็ยังบุ่นี่แหละเป็นสิ่งที่อาตมาอยากจะมากล่าวสู่ออกตัวเหนียวทั้งหลายได้สำหรับฟังเพื่อเป็นผู้บประมาทในชีวิต ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปทุกมือทุกมือ,มอเฮาได้หักษาศินแล้วบ่เฮาได้มาให้ฐานแล้วบ่เนะเฮาได้มานั่งภาวนากันแล้วบ่เฮามาได้ฟังธรรมมาใหดคุณงามความดีมาเลี้ยงพอเลี้ยงแม่แล้วบ่มาเอื้อเฟือเพอแพ่มาเฮ็ดในสิ่งที่เองอยากเฮ็ดเต็มที่แลหรือบ่หรือเฮาทิมเวลาเหล่านั่นไปแบบให้ประโยชน์ทิมเวลาเรานั่นไปอย่างบ่มีคุณค่านั่นเอง จันนี่เป็นสิ่งทีเหาควรคิดออกตนอย่างทั้งหลายหวังว่าออกตนอย่างทั้งหลายเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่เขาทั้งหลายบ่หลายกันหน่อยอนณาธมาเขาฝากทำสุดท้ายว่าความบ่มีโรคเป็นลาบอย่างยิ่งความสั้นโดดเป็นทรัพย์อย่างยิ่งความคุ้นเคยกันเป็นญาติอย่างยิ่งนิพพานนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่งนั่นเองขอเจริญพร